เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาในช่วงนี้เจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อนะคะนับตั้งแต่รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบแปด ของประเทศไทยไปเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เรียกได้ว่าผ่านมาหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะคะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นได้อาสาเข้ามาทำงานเพื่อประเทศชาติค่ะ ภาพการทำงานของรัฐบาลผ่านการขับเคลื่อนของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีโดยการเทน้ำหนักไปยังพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมากจนผิดปกติ แม้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะพยายามสร้างผลงานโดยการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมมากแค่ไหนจนนำมาซึ่งกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์กำลังผิดคำสัญญาที่ให้ไว้กับคนไทยทั้งประเทศหรือไม่
ดิฉันขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ให้โอกาสดิฉัน ซึ่งถือว่าเป็นพันธสัญญาทางใจ ให้ตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ในการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินด้วยความภาคภูมิใจ ดิฉันจะมุ่งมั่น สร้างสุข สลายทุกข์ให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลังความสามารถ ดิฉันจะไม่ทำเพื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่จะทำเพื่อประเทศชาติและคนไทยทุกคนขอขอบคุณค่ะ
ผลงานที่ปรากฏตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจริงหรือไม่แต่ทว่าการบริหารประเทศหนึ่งเดือนที่ผ่านมารัฐบาลกลับให้น้ำหนักการแก้ไขปัญหาให้กับพันตำรวจโททักษิณซึ่งสามารถพิจารณาได้จากการนำเสนอข่าวสารจากสื่อทุกสารระบบทั้งที่เป็นแนวร่วมและฝ่ายตรงกันข้ามเริ่มจากประเด็นการนิรโทษกรรมพันตำรวจโททักษิณที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพร้อมๆกับการลบล้างทุกการกระทำความผิดทางการเมืองตั้งแต่เหตุการณ์รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมไปถึงการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่พันตำรวจโททักษิณและแกนนำคนเสื้อแดงถูกตั้งข้อกล่าวหาจากคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือบานปลายไปกันใหญ่กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ถูกบรรจุเอาไว้ในนโยบายเร่งด่วนโดยเฉพาะในมาตรา สามร้อยเก้า ที่รับรองอำนาจการตรวจสอบคดีทุจริตของพันตำรวจโททักษิณ ที่ว่ามานี้ล้วนเป็นสถานการณ์ที่ฝ่ายคนเสื้อแดงและรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นผู้เปิดประเด็นขึ้นมา ถัดจากนั้นก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวของนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในประเด็นการช่วยเหลือให้พันตำรวจโททักษิณเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่น พร้อมกับกระแสข่าวการคืนพาสปอร์ตแดงให้กับพันตำรวจโททักษิณ ไม่นับรวมถึงข่าวการจัดสรรเก้าอี้คณะรัฐมนตรีที่สะพัดไปด้วยการมีเอี่ยวของพันตำรวจโททักษิณในฐานะผู้ตัดสินใจตัวจริงเช่นเดียวกับการแต่งตั้งข้าราชการฝ่ายการเมืองที่บรรดาแกนนำและแนวร่วมคนเสื้อแดงตบเท้าเข้ารับตำแหน่งกันอย่างคึกคัก ต่อเนื่องด้วยความพยายามผลักดันพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพี่ชายของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เข้ามารับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อสถาปนารัฐตำรวจในยุครัฐบาลทักษิณ
เอาก็ทำหนังสือมาแล้ว ว่าขอปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งเลขาสมช ตอนนี้เรื่องอยู่ที่เลขา ผมกราบเรียนนายกด้วยวาจาก็ประมวลเรื่อง มันเป็นขั้นตอนทางธุรการแล้วตอนนี้
ท่านนายกได้ตั้งข้อสังเกตหรือแสดงความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเมืองไทยที่หลังจากเรียนให้ทราบแล้วว่าจะเสนอ
อ๋อท่านบอกว่าเรื่องตำรวจมอบผมแล้ว ให้ผมไปตัดสินใจ ผมก็ตัดสินใจกราบเรียนท่านแล้วถ้ากับตามที่ผมกราบเรียนท่าน อ้าวทุกอย่างจบ
แต่การที่ท่านผบทำหนังสือแสดงความจำนงอย่างเงี้ยค่ะการที่ถูกมองว่าเป็นการบีบจากภายทางพรรคการเมืองเนี่ยอาจก็จะยังอยู่ค่ะแต่
คนระดับพลตำรวจเอกไปบีบอะไรท่าน บีบท่านไม่ได้แล้วท่านต้องสมัครใจเห็นพ้องต้องกัน แล้วผมไม่ใช่หมอนวดจะไปบีบใครได้ยังไง
ในหนังสือสมัครใจและที่แจ้งไปเนี่ยมีรายละเอียดคร่าวๆเลยไหมครับว่าตรงไหนที่เขาสมัครใจหรือว่าแบบว่า
ไม่ฮะเอาสรุปว่าสาระสำคัญ ก็คือสมัครใจ ท่านทำมาหน้าค้อน ยังฮะก็เป็นเหตุให้ เราปรับเปลี่ยนตำแหน่งในครม.ได้ เพราะท่านสมัครใจ
นะครับผมจะ ไป ร้องนะครับที่ คณะกรรมการพิทักษ์ ระบบคุณธรรมนะครับ แต่ผมเรียนกับท่านนะครับความจริงผมไม่อยากเรียนตรงนี้เลยนะแต่ก็ต้องเรียนท่านว่า ไอ้นั่นเป็นกฎหมาย นั่นเป็นระเบียบเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญก็คือกฎแห่งกรรมนะครับ กฎธรรมชาตินะครับทุกคนต้องรับตรงนั้นแหละครับ ท่านจะต้องต่อสู้ ผมเองก็ต้องต่อสู้ ท่านที่ ถ้าพูดว่ารังแกผมก็ต้องต่อสู้กับความเที่ยงแท้ของ แน่นอนของกฎแห่งกรรมและกฎธรรมชาตินะครับ
คุณถวิลพูดถูกอยู่อย่างหนึ่งผมถูกใจจริงนะ ว่าใครทำกรรมไว้ต้องได้รับกรรม ถูกใจจริงๆเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ ผมย้ำอีกครั้งนะ ใครก็ตามที่ทำกรรมไว้ ต้องได้รับกรรมโดยเร็ววัน และถ้าทำกรรมชั่วมากๆก็ต้องรับกรรมชั่วมากๆเช่นเดียวกัน
กระทั่งล่าสุดกับของร้อนอย่างฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษให้กับพันตำรวจโททักษิณซึ่งชัดเจนจากท่าทีของกระทรวงยุติธรรมที่แย้มว่านักโทษที่อยู่นอกเรือนจำก็สามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้
แล้วที่ชัดเจนที่อยากจะกราบเรียนนะครับถ้าพลิกกลับมาดูปวิอาญามาตราสองห้าเก้าก็จะเห็นชัดเจนว่าผู้ต้องคำพิพากษาให้รับโทษ อย่างใดๆ นะครับหรือผู้ที่มีประโยชน์เกี่ยวข้องเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วถ้าจะทูลเกล้าถวายเรื่องราวต่อพระมหากษัตริย์ขอรับพระราชทานอภัยโทษจะยื่นต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้ กลับมาดูที่ปวิอาญามาตราสองหกศูนย์นะครับ ผู้ถวายเรื่องราวซึ่งต้องโทษ ต้องโทษจำคุกอยู่ในเรือนจำ จะยื่นเรื่องราวต่อพัสดีหรือผู้บัญชาการเรือนจำก็ได้ เมื่อได้รับเรื่องราวนั้นแล้วให้พัสดีหรือผู้บัญชาการเรือนจำออกใบรับให้แก่ผู้ยื่นเรื่องราวแล้วให้รีบส่งเรื่องราวนั้นไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นี่คือ แสดงให้เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับว่า อันนี้เป็นเรื่องคือคือที่ผู้ผู้ที่ถูก คุมขังรับโทษอยู่ในเรือนจำเป็นผู้ยื่น แต่กรณีมาตราสองห้าเก้าผู้ต้องคำพิพากษา อาจจะยังไม่ได้รับโทษก็ได้เป็นผู้ยื่น เพราะฉะนั้น ในประเด็นที่มีการพูดจากัน ตรงนี้ก็จะนำมาซึ่งความเข้าใจผิดได้ แล้วก็มีการเอากระบวนการต่างๆใน มาตราสี่แห่งพระราชกฤษฎีกาออกมา เพื่อที่จะทำให้เกิดความสับสน
ความจริงเนี่ยไอ้ที่พูดอย่างนั้นก็พูดแบบไม่รับผิดชอบ เขาไปถวายฎีกา ที่สำนักพระราชวัง แล้วสำนักพระราชวังก็ถามรัฐบาลสมัยคุณอภิสิทธิ์ว่ามีความเห็นอย่างไร ก็เก็บไว้สองปีเจ็ดเดือนก็ ไม่ถวายความเห็น ถ้ารัฐบาลนี้ถวายความเห็น ก็เป็นเรื่องที่ ตอบโจทย์ ที่สำนักราชเลขาธิการถามมา ไม่ใช่รัฐบาล เป็นคน เสนอขอพระราชทานอภัยโทษด้วยรัฐบาลเองเข้าใจอย่างน้องชาย แต่พูดไปพูดมาเถอะ พรรคประชาธิปัตย์ไม่เข้าใจหรอก ภาษาจีนก็เรียกว่ากงกง กงกงคืองงไม่เสร็จไง มันแพ้เยอะไป ก็เลยโกงโกง เนี่ยแล้วยังไม่มีใครทำอะไรเลยนะเรื่องเนี้ย ก็เอาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะ เอามาจากไหนอ่ะ
ไม่นับรวมถึงของเก่าเล่าใหม่โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อตามหาความบริสุทธิ์ให้กับพันตำรวจโททักษิณกับการอ้างคำตัดสินของศาลแพ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ให้การซื้อขายที่ดินรัชดาระหว่างกองทุนฟื้นฟูกับคุณหญิงพจมานเป็นโมฆะว่าจะทำให้พันตำรวจโททักษิณเป็นผู้บริสุทธิ์ในคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินรัชดาที่พันตำรวจโททักษิณถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาจำคุกสองปี
ศาลฎีกาพิพากษาไปแล้วว่าผิดผิดอะไรครับผิดก็คือ ทำสัญญากับรัฐใช่ไหมครับโดยการเซ็นยินยอมให้ภรรยาซื้อที่ใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าศาลแพ่งได้พิจารณาออกมาแล้วว่า ไม่มีการซื้อที่ใดๆทั้งสิ้นถึงขนาดต้องคืนเงินให้กับ คุณหญิงพจมานเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงก็คือว่า ท่านนายกอดีตนายกทักษิณเนี่ยไม่ได้ทำสัญญากับรัฐใดๆทั้งสิ้น เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏชัดเจนอย่างนี้ใช่ไหมครับถึงแม้ว่าศาลฎีกาจะตัดสินไปแล้วศาลฎีกาท่านเองนี่แหละครับท่านจะต้องรับผิดชอบเมื่อเหตุการณ์และข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนไป ท่านก็จะต้องตัดสินใหม่นะครับ อันนี้คือกระบวนการยุติธรรมของทั่วโลกที่เขาทำกัน
อย่างนี้เราต้องทำยังไงคะขั้นตอนถ้า
นะครับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับศาลฎีกาท่านชอบที่จะต้องนำ ข้อเท็จจริงเหตุผลที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมาพิจารณาใหม่นะครับโดยไม่ต้องมีใครทำอะไรทั้งสิ้นอันนี้คือกระบวนการยุติธรรมที่เป็นธรรมนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะเราจะเห็นบทบาทของร้อยตำรวจเอกเฉลิมมากเลยทีเดียวค่ะขณะที่แนวทางการทำงานของรัฐบาลก็ดูเหมือนจะเกี่ยวดองหนองยุ่งกันแต่กับเรื่องของพันตำรวจโททักษิณมากจนเกินไปนะคะซึ่งก็ถือเป็นการตอบโจทย์คำถามแล้วหรือไม่กับคำมั่นสัญญาของนางสาวยิ่งลักษณ์ว่าจะไม่เป็นนายกรัฐมนตรีของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อค่ะ
ปิดท้ายกันด้วยขบวนการล้มเจ้าหักดิบเปิดพจนานุกรมฉบับใจอึ้งภากรเทวดาคือสถาบันแล้วอำมาตย์ของนปชคืออะไร